เอาละครับ แล้วก็แกะเรียบร้อยมาดูกันมีอะไรบ้าง อ่าก็ห่อมาสองชิ้น ตรงนี้ก็ไม่ได้แพ็คกันกระแทกหรืออะไร ก็ได้สินค้ามาแบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ก็คือสามร้อยวัตต์กับสี่ร้อยวัตต์ ตัวนี้ เป็น ยู เอส บี อ่ารูปทรงแบบนี้อ่า มาดูสามร้อยวัตต์ก่อน เปิดเข้ามาอ่า ในกล่องก็จะมีหลอดไฟ แล้วก็มีรูเสียบ มีปุ่มเปิดอ่าตัวนี้ก็ใช้สายเหมือนสายชาร์จซัมซุงทั่วไป เปิดไฟติดปกติ อ่ามีโหมดต่างๆสามโหมด ครับ ภายในกล่องมีสายชาร์จ ให้สายชาร์จมาหนึ่ง ชุด ต่อไป ตัวสี่ร้อยวัตต์ก็จะใหญ่กว่ากันขึ้นมาอีกนิดนึง อ่า สี่ร้อยวัตต์ โอเค นี่เทียบขนาดกัน การใช้งานคล้ายๆกันนะครับ เปิด ตรงนี้เหมือนจะมีโหมดเยอะกว่า ของ ของตัวเล็กนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า น่าจะปรับได้ประมาณห้าโหมด ระดับแสงต่างๆอุปกรณ์ก็สายชาร์จเหมือนกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่รีบรีวิวถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับแล้วมาติดตามดูว่าการรีวิวสินค้าครั้งต่อไป จะมีอะไรมาให้ชมกันวันสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ